ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อกระเป๋านะคะ phone bag นะคะใบแบบเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากมายนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าเขาจะเป็นลาย C สีคาราเมลนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวฝาเขาจะเป็นหนังสีดำนะรุ่นนี้แล้วก็ด้านหลังมีช่องใส่บัตรให้หนึ่งช่องนะคะ ส่วนตัวนี้สายเขาจะเป็นสายสปอร์ตสีดำนะคะ ไม่สามารถถอดสายได้นะทั้งสองข้าง แต่ว่าสามารถปรับระดับได้ ตัวปรับระดับเขาจะเป็นแบบนี้นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูนะ ก็คือลูกค้าจะสะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่ถนัดนะ ลูกค้าสามารถสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าสั้นไปยาวไปลูกค้าสามารถปรับระดับได้นะคะ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ใช้งานประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะว่าสามารถใส่ iPhone สิบสาม Pro Max ได้ไหมนะคะ สิบสี่ Pro Max ได้ไหม เดี๋ยวนุ่นเช็คให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเคสของ iPhone สิบสาม Pro Max นะ นุ่นใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะใส่ไปพื้นที่เหลือนะคะ ปิดได้อะไรได้นะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ด้านในเดี๋ยวนุ่นให้ดูนะว่าด้านในเขาเป็นแบบไหน ด้านในเขาไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นช่องหนังโล่งๆเลยสีดำแบบนี้นะคะ ไม่มีช่องเล็กไม่มีช่องน้อยนะคะ ไม่มีช่องใส่บัตร ก็คือช่องใส่บัตรเขามีแค่ด้านหลังรุ่นนี้ให้หนึ่งช่องแค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรตัวนี้ ส่วนขนาดของใบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ดูนะคะ ความสูงของใบนี้นะคะ โดยประมาณนะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะ การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขาประมาณสี่นิ้วกว่าๆนะคะ เกือบเกือบสี่นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความหนาของเขาตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนิดๆนะคะ นี่นะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เดี๋ยวนุ่นให้ดูตัวกระเป๋า นี่นะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ฐานกระเป๋าเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ลองดูลองชมได้นะ